อุ้ยตื่นเต้นน่ะมันมีอุ้ยดูตามันนี่ อุ้ยอย่าอย่าจ้อง
ตัว กัดขาดเลยใช่ไหม
เออไม่ขาดมั้ง
หนึ่งสองสาม อืม
อร่อยอร่อยอืมวาซาบิแบบ
ผมนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อุ้ยมาวันนี้มาเป็นคุณนายเวอร์เลยเนาะ
เออวันนี้เรามีคนพาเรามาเที่ยวนะคะทุกคน
เขาเรียกว่าคนขับรถ
เออ
เฮ้ยเขามากับภรรยาของเขา
ใช่เหรอ เรายังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะใครอยากรู้ก็ติดตามต่อนะคะทุกคน
เออ ใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ
เออ
มีคนพาเรามาร้านร้านหนึ่ง
ชื่อว่า
มามุงหมุก ไม่ใช่
มามุงหมึก
เออเดี๋ยวเราขึ้นเพจตรงนี้ไว้ให้นะคะ
เอ อ ใช่ค่ะ
นั่นแหละทุกคนเขาบอกว่ามีหมึกช็อต
แล้วก็มันจะเป็นครั้งแรกของเราที่เราจะกินหมึกช็อตนะคะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยแล้วก็ไปดูบรรยากาศร้านว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันมีคนแนะนำเรามาไงทุกคนนะคะก็
อืมคนขับรถ คนขับรถบอกร้านนี้อร่อยมากเราก็เลยตามมาเลย
โอเคก็ไปเจอกันที่ร้านนะคะ
โอเค
ไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มามุงหมึกแล้วนะคะ
อีกรอบสิเอาอีกรอบหนึ่ง
มามุงหมึก
เออ
เพราะมันเป็นโมม้าหมดมันพูดยากไง
พูดยากเหรอ
เออ
มามุงหมึก
เออ เขาเรียกแล้ว เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกเราแล้วเมื่อกี้
รับสิรับ
โอ๊ยฮัลโหล
ไม่ใช่
บ้า โอ๊ยมาแล้ว นี่ คือเมื่อกี้นะคะเราสั่งหมึกช็อตไปแล้วนะคะไวเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆเขาบอกว่าที่นี่เป็นตลาดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูหมึกช็อตด้วย
โอเค
เออแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่บอกว่าเรามากับใคร
ทุกคนน่าจะรู้แล้วมั้งได้ยินเสียงแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวรอตอนนี้เขากินหมึกช็อตดีกว่า
ให้ทายก่อนให้ทายเล่นๆก่อน
ให้ทายมาทายว่าเรามากับใครนะคะมาเป็นคู่นะคะ
ใช่อ่ะทุกคนชิมนิดนึง
ไม่ได้
Welcome drink
ไม่ใช่
จริงๆ Welcome drink
อ่ะลองก่อน <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะไป โหทุกคนดูนี่อันนี้เป็นหมึกแบบสดๆเลยนะคะทุกคนโอ้มาเป็นแบบกะละมังกะละมังใหญ่ๆเลยนี่คือหมึกช็อตที่เราจะต้องกินกันนะคะแล้วอันนี้เป็นอะไรอะตัว
กุ้งมังกร
อันนี้เป็นหอยหรือเปล่า
หอยหอยจอบ
หอยจอบนะคะทุกคนโอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่มากตัวนี้
นี่ หมึกอะไรนะคะหมึกหอมโอ้
อ๋ออันนี้คือหมึกหอมนะคะ
น่ารักเชียว
เป็นไงกินหอมไหม
อืม หอมอยู่
คนละหอม
เฮ้ย นี่มาดูนี่ทุกคน
นี่นี่อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ
ตลาด
มันเป็นแบบซุ้มซุ้มซุ้มแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะขายเป็นพวกบาร์บีคิวเนาะ
นี่ก็จะเป็นแบบส้มตำมาดู
โอ้ มีส้มตำด้วยนะทุกคน มีเยอะนะตรงเนี้ย
มีร้านหมูกรอบ
แต่ว่า
ไม่เปิด นี่ก็จะมีร้านลูกชิ้นด้วย
เออ อุ้ยเฟรนช์ฟรายก็มีด้วย
เป็นไฟรายด้วยทุกคน
เฟรนช์ฟรายชีสนะคะ
เมนูตามนี้เลย
เออ ฝั่งนี้เป็นกุ้งถังเนาะ กุ้งถัง
นะคะสวยมากเลย
เอ้ย
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตัวใหญ่ๆนะคะ
ว้า
โอ้
ว
เดี๋ยวมาดูวิธีการแล่หมึกกัน เขาชำนาญแล้วไงทำมาหลายตัวแล้วนะคะ เอาให้ขาวเหมือนคนทำนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เอาหนังมันออกหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะทำการหั่นนะคะ อุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้แบบเพิ่งเอาขึ้นมาเลย
อันนี้คือหมึกอะไรนะคะ
อันนี้หมึกกล้วยค่ะ
หมึกกล้วย
กล้วยนะคะ
อุ้ยมันมีปลาข้างในด้วยใช่ไหม
จริงเหรอ
ไม่มีค่ะ เป็นเครื่องในมันค่ะ
อ๋อ
ข้างใน
ข้างในอะนี่ เนี่ยเนี่ย
เออ
อุ้ยหัวมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ สดๆเลย
ก็มันสดไงตัว ฝั่งนี้ก็หั่นแล้วนะคะ นี่ตักใส่จานเรียบร้อย โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศแล้วก็ดูเขาแร่หมึกนะคะ แบบซาซิมินะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดู
ไปทุกคนไปกินกัน
Go มาค่ะทุกคนเมื่อกี้เราพาไปดูบรรยากาศมาแล้วนะคะแล้วก็กลับมาตอนนี้ปลาหมึกมาแล้ว
ค่ะ อันนี้คือหมึกอะไร
พี่คะนี่คือหมึกหอม
หมึกกล้วยเออ
หมึกกล้วยนะคะเป็นแบบ
เพราะว่ามีกล้วยไม้อยู่ด้วย
อ๋อถ้ามีมะเขือก็เป็นหมึกมะเขือ
<laughs> ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบซาซิมิ
ซะแล้ว
เขาบอกว่าหมึกช็อตมาแล้วนะคะ
อ่า
เอาไปไหนกันหมด
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ หมึกช็อตกำลังว่ายน้ำเล่นแป๊บหนึ่งค่ะ
เออ ทุกคน นี่นี่มาแล้ว
อุ้ย
นี่
อุ้ย
นี่นี่คือครั้งแรกของเรานะนี่เขาเอาใส่
เออ โอ้ย
กระโดด มันกระโดดทุกคน
กระโดดอ่ะ
เราต้องจับไป
จับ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 
จับไว้ก่อนเออจับก่อนจับก่อนเดี๋ยว
อุ้ยทุกคนปลาหมึกนี่ก็โคตรดื้อเลย ทุกคนตอนนี้นะคะหมึกมันออกแล้วนะคะ นี่สีดำๆนี่ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 สามตัวเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่ เมื่อกี้มันกระโดดออกเนาะเขากำลังเอาอีกตัวหนึ่งมานะคะ
ใช่เขาเปลี่ยนตัวให้เรานี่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 
ต้องแบบ หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้กดกดกดโอ้กดกด
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ
กดกดกด
ใจเย็น
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยดูหมึกมันนี่ อันนี้มันคือกินได้ใช่ไหม
โอ้โห กินได้เขาบอกว่าถ้ายิ่งหมึกสีดำออกอ่ะ
เออ
มันจะนัวกว่าเดิม
จริงเหรอ
เออ
ไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่กล้ากินอ่ะ
กินได้ตัวต้องลอง
อุ้ยปากมันจะดำเลยนะ
ไม่เป็นไรเราพกแปรงสีฟันมา
อ่ะทุกคนตอนนี้มันเริ่มแบบดำๆใสๆอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า
ตื่นเต้นนะให้แจงก่อนดีกว่า
เหรอ โอเค
กุศลธรรมมาทำ
เฮ้ย ไม่ใช่บวชเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งานศพหรือเปล่ากุศลา
เออก็ถูกต้องแล้วไงมันตายแล้วอ่ะ
โอ้ทุกคนคือมันเป็นครั้งแรกของเราจะบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เมื่อกี้มันก็ดิ้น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 ไปแล้วนะคะอันนี้มันจะดิ้นอีกไหมอ่ะทุกคนเราไม่เคยอ่ะ
ไม่ไม่ดีแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่ากัดหัวก่อนใช่ไหมอุ้ยหมึกมันออกเยอะเลยทุกคนดำๆเนี่ย
อุ้ยตื่นเต้นน่ะมันมีอุ้ยดูตามันนี่ อุ้ยอย่าอย่าจ้อง
ตัว กินก่อนแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาเลย
กัดขาดเลยใช่ไหม
เออไม่ขาดมั้ง
หนึ่งสองสาม
อืม แปรงฟันต้องเข้าแล้วแหละยาสีฟันมา
ยิ้มยิ้มยิ้มเร็ว
มันเป็นยังไงอะ
มันก็กินได้อ่ะ
รสชาติ
รสชาติก็คือปลาหมึกสดๆอ่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะทุกคนอืม
เขาบอกว่าต้องซดแบบอย่างนี้ด้วยตอนสุดท้ายใช่
สดเลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาให้หมดก่อน
เหนียวไหม <laughs> ออกมาเหมือนเดิม
<laughs> มันไม่ขาดนะคะเราต้องเอาไปทั้งคำเลย อืม
แล้วก็กระดก
อร่อยนะมันสดๆอ่ะมันแบบหวานหวาน
ตื่นเต้นนะเอาแล้วนะ
อืม
โอ้ยมันน่ากลัวเดี๋ยวก่อน
<laughs> เขาว่าตัวกินได้แต่ส่วนใหญ่มิลินไม่ค่อยกินอะไรดิบๆนะ
ใช่โอ้มันกินได้ใช่ไหมต้องกัดหัวเลยใช่ปะ
อืม
ตาก็ต้องเข้าไปเลยใช่ปะ
อืม
อ่า น่ากลัวง่ะหนึ่งสองสาม
เป็นไง ยิ้ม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 
ไม่มี ซีฟู้ดจัดจัด
ถ้าน้ำจิ้มอร่อยทุกอย่างคือโอเคเลยทุกคน
อืม ก็กินได้
นะ อืม นี่นี่มาอีกแล้ว
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
อ่าหอยจอบค่ะ
หอย
หอยจอบ
หอยซาซิมิ
หอยจอบ หอยเสียม
น้ำมันจอบนี่หอยจอบ
ใช่ หอยจอบ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะว่าเรามากับใครนะคะทุกคน
โอเค
มา เดี๋ยวให้เขาลองกินบ้าง คนพาเรามาเนาะ เรามากับพี่เจนกับพี่โซโบนะคะ
ค่ะ
อ่า เขาเป็นคนแนะนำให้เรามาร้านนี้ เดี๋ยวให้เขากินให้เราดูบ้าง
ได้
จัดการเลยค่ะคุณเจน
ไม่ตายปะ เออ มันไม่ตายวะ
มันยังไม่ตายอีกเหรอ
เออ มันดิ้นอะ
นี่
เฮ้ยดูตามันดิ
อุ้ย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 
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เฮ้ย
ทำใจก่อน
ทำใจด้วย
ทำใจ ความ
ขนาดคนพามายังทำใจอ่ะ
แกน
<laughs> อะไรแก่นเลย
แกนตาแกนตา
แก่นตาลูกตา
ตา
ไป
เนี่ย
<laughs>
หนึ่งสอง
ทำไมมันไม่หลับตาเนาะ
ได้ปะเออ แล้วเอาแล้วพี่เจน หืม ไหนดูฟันสิ เออ
อืม
สดเลยเหรอ
อืม
อืม
อยากกินเหล้ากินเบียร์เลย
<laughs> อร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหม
ต่อไปก็เป็นตาโซโบนะคะ
เฮ้ยมันต้องคนสวยเขากินแบบนี้เนาะ
ใช่แล้ว
เออ
โอ้โหดู
โอ้โห
อุ้ย
อันนี้หมึกแบบดำเลยนะ ออกมาเยอะมากตัวเนี้ย
นัวไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
ของพี่โบนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สองเหมือนกันจ้ะ
โอ้โห เขาติดใจไง เขาเลยพาเรามาเนาะ
โอ้ฮั่น
โอ้โห
ดูฟินกว่าพี่เจนอีกอะ
เออ ดูอร่อยนะ
ยังเหลือเหมือนเดิม
ตัวกินไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเขาจัดการให้
โอเค
มาค่ะทุกคน อันนี้เราจะมาชิมหอยนะคะ หอยเลยนะ
ชอบเนาะหอยหอยกาบหอยจอบ
<laughs> หอยกาบที่ไหนเล่าบ้า เดี๋ยวมาชิมหอยกันก่อนนะคะ
กินยังไงล่ะทีนี้
ก็เข้าปากเคี้ยวเคี้ยว
อ๋อแต่แบบจิ้มซอสอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ เออปกติเขาจิ้มซอสอะไรกัน อันนี้เหรอ
มีสองซอสไง
ลองชิมทั้งสองเลย
เออ มา ลองแล้วนะ
แต่อันเนี้ยก็คือใส่วาซาบินิดนึง
วาซาบินี่ไงวาซาบิ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ งั้นชิมกับวาซาบิก่อน มาทุกคน อันนี้คือหอยจอบนะคะ ชิมแล้วนะ อืม
อืมอร่อยสดมาก
อร่อย
อร่อยอร่อยอืมวาซาบิแบบ
ผมนะ เนี่ยน้ำไม่มี บ้าหรือเปล่า เราลืมไปว่ามันเป็นวาซาบิ
อืม ใช่ ใส่เยอะ
เรา
อร่อย อร่อย ทุกคน อร่อยอร่อยอืมมันสดมากอ่ะ
อร่อยอร่อยอืมอันนี้ กินได้เลย
เออ
นิ่มมาก
อืม
ต่อไปล่ะเป็นหมึกซาซิมิใช่ไหม
ใช่
ชิมเลยนะคะ นี่ อันนี้อร่อย สดนะคะ สดมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมากินอีกนะคะ เมนูทะเลทะเลอะไรอย่างนี้มาดูกันนะคะ
เออ โอเค
มาค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็กินหมึกช็อตไปแล้ว มันเป็นครั้งแรกของเรา รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ากินได้แต่ไม่กินดีกว่า
คือมิลินเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบ
เออ
สดๆแบบเนี้ย ชอบกินแบบสุกๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ ปกติมิลินอ่ะไม่ค่อยกินปลาหมึกแต่
ถึงแม้มันจะสุกก็ไม่กิน
ใช่ แต่ว่าพี่แจงอ่ะกินพวกปลาหมึกอะไรแบบเนี้ยอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ถือว่าอร่อยนะ แล้วมันเป็นครั้งแรกอ่ะ เปิดประสบการณ์อีกแล้วอ่ะทุกคน
แต่ถือว่ากินได้นะถ้ามาที่นี่ก็คือกินได้อยู่
เออ ใช่ อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้พี่โซโบเขาแนะนำว่า
ให้กิน
ตาปลาหมึกทุกคน
เออ
เนี่ยทุกคนมันคือตาปลาหมึกนะคะ เมื่อกี้มันก็อยู่ในตัวหมึกช็อตไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือลูกตาอย่างเดียวเลย
ใช่
แล้วมันจะดำๆไหม
ไม่ดำไม่ดำ
ไม่ไม่ดำใช่ไหม มาทุกคน
หนึ่ง สอง สาม
อืมกรุบกรุบ
เป็นยังไง พี่โบเขาบอกว่าเหมือนกินกระดูกอ่อน
อืม มันกรุบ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 อะทุกคน อร่อยอยู่นะ
เอาแค่ตาไหมล่ะ สั่งแค่ตาปลาไหมล่ะ
แล้วตัว
ตัวขายต่อไหม
<laughs> จริงๆมันน่าจะแยกเมนูไปเลยเนาะเอาแต่ตาปลาหมึกอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เออ
อืม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วย
แล้วก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน
อืม
บอกเลยว่าเขาบริการดีมาก
ใช่ แล้วก็คนก็เยอะนะคะ เขาแบบมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย